โรงเรียนเทศบาลบ้านศรีมหาราชาได้จัดพิธีทำบุญตักบาตรวางพานพุ่มเนื่องในวันพ่อแห่งชาติเพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่โรงเรียนเทศบาลบ้านศรีมหาราชาคณะผู้บริหารโรงเรียนเทศบาลบ้านศรีมหาราชาพร้อมคณะครูและนักเรียนร่วมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์เนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันชาติและวันพ่อแห่งชาติจากนั้นนางสาวกรวรรณเตมียสรรองนายกเทศมนตรีเมืองศรีราชาผู้อำนวยการโรงเรียนพร้อมกับคณะผู้บริหารร่วมถวายพานพุ่มพร้อมกล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่ 9 เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงทุ่มเทพระราชาฤทัยและพระวรกายปฏิบัติพระราชกรณียกิจเป็นอเนกประการเพื่อประสบนิกรชาวไทย ที่ศาลาประชาคมที่ว่าการอำเภอบางละมุงกิ่งกาชาดอำเภอบางละมุงร่วมกับสภากาชาดไทยเปิดรับบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติโดยมีนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบางละมุงข้าราชการตำรวจสภ.บางละมุงและประชาชนทั่วไปร่วมบริจาคเพื่อเพิ่มจำนวนโลหิตให้มีปริมาณเพียงพอต่อความต้องการของผู้ป่วยและถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันพ่อแห่งชาติให้สภากาชาดไทยได้จัดเก็บเลือดสำรองในธนาคารเลือดสำหรับโรงพยาบาลที่มีความต้องการนำไปใช้ในการรักษาผู้ป่วยอีกทั้งยังเป็นการเสริมสร้างจิตสำนึกของการร่วมกันทำความดีด้วยใจและรู้จักเป็นผู้ให้